ละครเรื่องห้ามอยู่ในโรงเรียนเวลา 6 โมง เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเลย ที่พวกฉันนั่งรอคุณครูเพราะว่าลืมทำงานส่ง โอ๊ย ตอนไหนครูเขาก็มาเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย ก็อย่าบ่นสิ โอ๊ย ฉันไม่น่าลืมทำเลย โอ๊ย ปวดสมอง ดูเพื่อนเขาสิ ไปว่ายน้ำแล้ว โอ๊ย ลิลลี่เธอก็ได้บ่นออกมาไม่น่าลืมทำงานเลย แต่เธอลืมไปว่า ตอนนี้มัน 6 โมง
สวัสดีเด็กๆ ทำงานสายอีกแล้วนะ มาเดี๋ยววันนี้ก็พามาอ่านพร้อมกันโอเคกันไหม
ลิลลี่เธอก็ได้สงสัยว่าทำไมอาจารย์ถึงเสียงแปลกจัง เธอก็ได้คิดด้านในใจ เธอก็ไม่คิดอะไรมาก เธอกับเพื่อนๆก็ได้อ่านกันพร้อมกัน A B C D ก็ได้มีเสียงไลน์เด้งเข้ามา ตึ้งดึง อะไรนี่ทำไมเสียงไลน์มาเด้งในเวลานี้ ฮะ อาจารย์พิรมุนบอกว่า
บ่ายนี้อาจารย์ไม่ไปสอนนะ เพราะว่าอาจารย์ติดธุระพวกเธอกลับบ้านไปได้เลย
ลิลลี่เธอก็ได้ชะเง้อหน้าออกมามอง เธอก็ได้พบว่าครูคนนั้นเป็นตัวปลอม
อ้าวนักเรียนกูให้ไปเข้าห้องน้ำ5 นาทีเร็วๆกันด้วยล่ะ
ฉันก็ได้ชวนเพื่อนๆออกมาเร็วๆพวกแก ไปเข้าห้องน้ำกัน ฉันปวดฉี่อ่ะ พวกแก ครูคนนั้นไม่ใช่ตัวจริง ครูเขาเป็นตัวปลอม ไม่ใช่พวกแกลองอ่านไลน์ดูสิ ทุกคนก็พร้อมเพรียงหยิบมือถือมาอ่านไลน์ เอ๊ะ ครูเขาติดธุระครูเขาไม่ไปนี่นา งั้นพวกเราก็เรียนอยู่กับผีรีบออกมากันดีกว่า ใช่ รีบออกมากันดีกว่า ก่อนที่ครูเขาก็รู้ตัวนะเพื่อนๆเร็วๆสิ เดี๋ยวครูเขาก็เห็นพอดี
ทำไมเข้าห้องน้ำนานจัง ฮะ ไม่มีคนอยู่เลยห้องน้ำ
พวกแกไปไหน ฉันไม่สามารถลอกพวกแกลงนรกได้
ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ